20 สิ่งที่ผู้เล่นชอบเข้าใจผิดใน Zenless Zone Zero ทริกเกอร์ไม่ได้ตาบอดสนิท และมีความสามารถในการมองเห็นภาพแบบพิเศษที่เรียกว่า Ether Vision ส่วนคนที่ตาบอดจริงๆก็คือ Yanagi เป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากการดัดแปลงร่างกายกับโอนิทำให้มีอาการมองไม่เห็นบ้างเป็นครั้งคราว แถมมีปัญหาด้านสายตาเลยทำให้ Yanagi ใส่แว่นด้วยไลเตอร์ไม่ได้ใส่แว่นกันแดดเพราะทำทรงเท่แบบ sigma boy แต่พี่เขากลัวเลือดแล้วก็ไม่ค่อยชอบสบตาผู้คนเท่าไหร่ฮารุมาสะร่างกายอ่อนแอต่ออีเทอร์จริงๆไม่ได้แกล้งป่วยแต่หลายครั้งก็แกล้งป่วยจริงๆนั่นแหละอ้าว Yuzuha ไม่ได้บกพร่องทางการได้ยิน น้องแค่ชอบฟังเพลงเฉยๆ และ Yuzuha ไม่ได้เป็นทานุกิ เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละที่เคยถูกนำเลือดไปทดลอง รูปร่างหน้าตาของออฟฟี่คือลักษณะของหัวหน้ามากัสก่อนที่จะสูญเสียร่างกาย หรือก็คือถ้าอยากรู้ว่ามากัสหน้าตาเป็นอย่างไร ก็นึกถึงออฟฟี่ได้เลยอี้เสวียนไม่ใช่ War Hunter แต่ถูกทาบทามให้รับตำแหน่งโดยนายกเมืองนิวิลิดู หญิงชุดขาวไม่ใช่ผี แต่เป็นโครงสร้างอัจฉริยะ โดยเป็นคำบอกกล่าวที่มาจากผู้เชี่ยวชาญด้านโครงสร้างอัจฉริยะอย่างซีด การอัพ skill บางตัวละครไม่ได้ทำให้ความเสียหายที่เกิดจาก Attribute Anomaly แรงขึ้นแต่อย่างใด เช่น Grace แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูแต่ละตัวละครด้วยว่า skill มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า เช่น Polarity Disorder ของ Yanagi จะแรงขึ้นหากอัพ skill พิเศษ EX